อ่ะสวัสดีครับ ก็ มาแล้วแง้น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  หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะจากคลิปล่าสุดทีนี้มาเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะเล่นตัวอะไรดีตัว Gunslinger เข้ามาใหม่ก่อนหน้านี้ผมเล่นเป็น Dancer นะคิดว่ามันจะน่าจะเปิดบอทแล้วฟาร์มได้ดีแต่แม่งเปล่าเลยแม่งฟาร์มไม่ไหวเลยเห็นคนอื่นเขาเล่นปืนไงแม่งยิงไกลเอ้ยฟาร์มไหวแน่นอนอ่ะวันนี้ก็สร้างตัวใหม่แล้วก็สุดท้ายก็ต้องเติมอยู่ดีครับ เพราะว่าแม่งก็ยิงไม่ไหวเหมือนกันถ้าไม่เติมนี่ค่อนข้างเล่นยากครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่คือถ้ามันไม่มีของมันจะไปปล่อยบอทฟาร์มยังไงอะถูกไหมเข้าประเด็นกันเลย ปืน Gunslinger ใช้อันไหนดีอันนี้ผมมาเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้นะ Long Barrel กับปืน Revolver ก็คือปืนคู่นะครับ ไอตัวเนี้ยมันน่าสนใจก็คือผมปั้นให้70เพื่อจะมาลองปืนนี้เนี่ยแหละ Long Barrel เพราะว่ามันบอกว่า มีโอกาสที่จะติด skill tracking level 5นะครับเมื่อทำการโจมตี skill tracking คือ skill นี้นี่เลเวล10ก็ 1,200% เลยนะซึ่งมันพอๆกับ skill ตัวนี้เลยแหละ Trigger Happy Shot ทีนี้ถ้ามันติดแบบ auto เนี่ยผมว่าถ้าปล่อยบอทเนี่ยมันน่าจะฟาร์มไหวนะเราไม่ต้องใช้ skill เลยยิงธรรมดาให้ skill มันออก ปะเดี๋ยวไปลองทดสอบดูกันไปทดสอบพร้อมผมเนี่ยแหละผมก็ไม่เคยใช้มันเหมือนกัน ไปไอ้หนุ่มได้เวลาออกรบแล้วปะ เราจะไปเป็นพลซุ่มยิงนะครับ เดี๋ยวจอดรถเครื่องก่อน ลงจากรถเครื่องก่อนนี่ เดี๋ยวเรายิงปืนธรรมดาดูก่อนปืนคู่นะว่ามัน จะจบมอนเป็นไงนะอันนี้ความเร็วมันประมาณนี้ASPD 184 การจบมอน ประมาณนี้ พอไหวไหมฟาร์มได้นะฟาร์มได้แบบ นี่เลยผมเปิดฟาร์มเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อันนี้ไม่ใช้ skill ด้วย ถือว่าไวนะครับถือว่าฟาร์มไหว แต่เราจะไปลองปืนนี้ถ้าอย่างปืนนั้นมันเปลือง skill ใช่ไหม นี่ Long Barrel พลซุ่มยิง sniper Dragunov ไหนลองดิปัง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  ปังปัง เฮีย รอไปเกือบหมดแม็กแม่งไม่ออกเลยสักดอก skill tracking ไม่ออกเลยเอาไกลๆหน่อยเอา ไม่ออกเลยวะอ่ะลองสมมุติสถานการณ์จริงนะ เปิดบอทไปอ่ะ ปังปังปังโอ้โห แม่งฮิวซ้ำอีกเอ้า โอ้โห นี่ผู้หมวดกูด่าแน่เลยเปลืองกระสุนชิบหาย ไม่มีออกเลยครับ แทบไม่ออกเลยครับ skill tracking level 5 อันนี้เราไม่ได้อัพนะ เราไม่ได้อัพ skill tracking มานะ เพราะตอนแรกผมไปลองมาแล้ว ก็คือต่อให้ skill tracking เวล10อ่ะ มันก็ไม่ออกเวล10ครับ ก็เลยมาลองดูว่าถ้าไม่อัพอ่ะจะออกไหม ออกหน่อยเฮ้ย
A few moments later.
หลังจากนั้นผมว่ามันนานเกินไปแล้วครับ กว่าจะติด tracking เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันติด skill เลยแล้วกัน เฮ้ย ออกแล้วเมื่อกี้เห็นไหม 2,000 อ่ะ ออกมาแล้ว แม่งหวังผลไม่ได้ว่ะผู้กอง เก็บเข้าคลังเหอะ อย่าได้ลองเลยครับ แม่งหวังผลไม่ได้100 กว่านัดออกสักหนึ่งนัด เออเนี่ย tracking เนี่ยนะ เออ ไม่ต้องอัพ skill ก็ได้นะครับ มันก็ออกให้อยู่ แต่ว่าจะไปคาดหวังอะไรจากมันเนี่ย อย่าเลยฮะ ไปลองไปใช้ปืนนี้ดีกว่า อย่าง Crimson Bolt นะ เวล35 ปืนแรกๆที่ปืนคู่เขาใช้กันอ่ะ เดี๋ยวผม skill ออกก่อน อ่ะ การจบมอนเดี๋ยวดูนะ ดูความไวครับปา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 บนี่ครับติดคีนี่เบิ้ลไปอีกแล้วเนี่ย ยังไง โอ้จบไวกว่าเยอะเนี่ยมีเบิ้ลด้วย แต่เปลืองกระสุนชีพหายเลยดูดิ แม่งไหลเป็นน้ำเลย เออ อ่ะกลับมาปืนนี้นี่ เห็นไหมครับ damage มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ปืนนี้ใส่ได้เวล70นะ อาวุธเวล3แค่ลุ้นให้มันติดนี่ติด tracking ไปแล้วไงไง ดิ้นเลยยังไม่ทันเข้าถึงตัวเลย เป็นไง นี่โดนไปอีกหนึ่งนัด ทะลุเกาะครับ พอให้นี้ให้ดูแค่นี้แหละ ถ้าถามว่าอาชีพนี้ เหมาะกับผู้เล่นใหม่ไหมที่แบบว่าไม่ได้มีของอะไรเลยกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไหมนะ ผมว่า เล่นได้ครับ แต่มันจะไม่ทันใจหรอกครับ ถ้า มันจะเวลช้าก็คือถ้าสมมุติว่ายิงปล่อย VP ฟาร์มไปเลย ผมว่าอาจจะเป็นเดือนอยู่นะ กว่าจะเวล 95 หรือ 90 อ่ะ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนี่ยยิงไปอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเดือนอยู่นะ อันนี้ผมน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว มั้งใช่ปะวะจำไม่ได้วะ น่าจะเกือบอาทิตย์แล้วครับ เวล 70 3-4 วันเนี่ยแหละ สรุปก็คือ Long Barrel ปืนนี้ไม่ต้องไปซื้อ เก็บเข้าคลังไป นะครับ ไม่ต้องเปลืองงบกลาโหม ใช้ปืนคู่เนี่ยนะครับ Crimson Bolt ยังจบมอนไวกว่าเลย ถ้าจะเติมก็ปืนนี้เลย เขาก็ให้มาแต่มันใช้ได้ถึงเวล 95 นะก็เวลไปยาวๆ ผมก็คงจะหาลงหาแร่มาตีบวกมันหน่อยละ เพราะว่ายิ่งเวลสูงอ่ะเราจบมอนช้าไม่ได้ครับ มอนมันก็โหดไง มันก็จะเอาเราไง เราไปลีลาไม่ได้หรอก ต้องรีบจบมอนเวลสูงอ่ะ โอเค ผมทดลองให้ดูแค่นี้แหละ ก็เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอานะครับว่าจะเล่นอาชีพนี้หรือเล่นอาชีพอื่น หรือว่าจะเล่นสายอื่นดู แล้วก็ spoil เลยแล้วกัน คอนเทนต์ต่อไปเนี่ยสำหรับใครที่ปล่อยบอทอย่างเงี้ย ปล่อยแม่งตีอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าตายบ้างยาหมดบ้างกระสุนหมดบ้าง แล้วแบบออกไปข้างนอกอ่ะ อยู่ข้างนอกอยู่ไงครับ ผมมีโปรแกรมแนะนำนะ แล้ว ก็คือเราสามารถเติมยาเดินของรีโมทเข้าคอมพิวเตอร์เราเนี่ย ได้เหมือนกับตอนที่เราเล่นหน้าคอมเลย เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีใช้งานแล้วก็วิธีตั้งค่าอะไรกัน มันไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะแยะหรอกครับ ใช้งานง่ายมาก ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวรอหน่อยละกัน ขอทำคลิปก่อน กว่าจะทำมาลีลาชิบหายเลย โทษที โทษที ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาใหม่ สัญญา สัญญา แถมอีกนิดแล้วกันครับ ก่อนที่จะไป re skill กับปืน shotgun นะ ก็คือ ทำ damage แบบกระจายนะครับ แล้วก็ skill ของเขาจะเป็น skill หมู่ ตัวนี้เด่นเด่นเรื่องตีหมู่ฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ลากมาสองนี้ ยิงธรรมดา ปรับ โอ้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 ไม่ไหวเฮียไม่ไหว แป๊บนึง ตั้งสติก่อน เดี๋ยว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  อ่ะ มาหมู่ skill เลย เปี้ยง โอ้ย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  ประมาณนี้ครับ ดีอยู่นะว่ามันไม่ต้องไล่แต่มันยิงช้าแล้วก็ ถ้าใครเป็นสายลากเนี่ย มือปืนอย่างเราเปราะบางอยู่แล้ว ถ้าในอนาคตหวังว่าทีมงาน จะมีปืนแล้วก็โล่ให้นะครับ แบบถือปืนโล่แบบ ตำรวจอย่างเงี้ย โอ้โห ผมว่าโคตรเท่อะ มัน work อยู่นะครับ ถ้าฟาร์มมอนเป็นกลุ่มอะ แต่ว่าก็ต้อง โอ้ยโอ้ยตายตายเฮียตายพอพอพอทดสอบให้ดูแค่นี้แล้วกันครับว่า อ่ะ ระหว่าง ปืนเนาะ ปืนคู่ ปืนไรเฟิลมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแมลงหวี่แมลงวัน ระหว่างปืนคู่ ปืนไรเฟิลแล้วก็ปืน shotgun นะ เพื่อนๆชอบสไตล์ไหนชอบแบบไหน โอ้แม่งเยอะจริงที่นี่ ใครจะหา Hunter File มาที่นี่นะครับ ผมว่า work ไปแล้วครับ เดี๋ยวโดนมอนตบตาย นี่ไงกูตายจริงด้วย